หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์มิดเยีย วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ช่วงเด็กพาเที่ยว สวัสดีครับคิรินเองวันนี้จะพามาดูพี่ไดโนเสาร์ไทยตามมาเลย
ภาพไดโนเสาร์ที่เราคุ้นเคยมักจะมาจากหนังฝรั่ง แต่จริงๆแล้วประเทศไทยมีไดโนเสาร์ของไทยด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อัดครับน้องคิรินรู้ไหมครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก่อนที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง
ไดโนเสาร์กับช้างครับ
ครับแล้วถ้าหากว่าอยากรู้ว่ามีตัวอะไรอีกตามพี่มาเลยครับพี่จะพาไปเที่ยวชมนะครับ
โอเคครับ
สำหรับที่นี่นะครับจะเป็นนิทรรศการที่รวบรวมสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ที่มีการค้นพบในประเทศไทยรวมถึงงานศิลปะครับที่สรรสร้างโดยคนไทยเช่นเดียวกันที่อย่างนี้นะครับเราจะมาดูยุคแรกก็คือยุคที่โลกเพิ่งถือกำเนิดหรือที่เรียกว่ามหายุคพาลีโอโซอิกครับ
นี่คือมหายุคพาลีโอโซอิก สิ่งมีชีวิตยังอยู่ใต้ทะเล ก่อนจะเกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ที่ทำให้สัตว์ทะเลบางชนิดเริ่มขึ้นมาอาศัยบนบกค่ะ
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆตั้งแต่ยุคแคมเบรียนครับซึ่งเป็นช่วงที่โลกยังไม่มีปลายังไม่มีไดโนเสาร์ยังเป็นโลกที่อยู่ใต้น้ำสิ่งมีชีวิตยังอยู่ใต้น้ำอยู่ครับ
สัตว์น้ำนี่มีมานานบ้างเลยเหรอครับ
ใช่ครับสัตว์น้ำนี่มีมาตั้งแต่ก่อนที่ไดโนเสาร์ถือกำเนิดรู้ไหมว่าสิ่งมีชีวิตพวกแรกๆเองก็อยู่มาเริ่มวิวัฒนาการมาจากในน้ำเช่นเดียวกัน น้องคิรินคิดว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ
คิดว่าไม่ใช่ครับ
ทำไมคิดว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับ
เพราะมันเหมือนหนอนนะคะเพราะมันเหมือนหนอนนะคะ
<laughs> โซนนี้นะครับเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ปรับตัวลงไปอยู่ในทะเลในช่วงยุคไดโนเสาร์เรียกว่าอิกทิโอซอร์ซึ่งสัตว์ในกลุ่มอิกทิโอซอร์ตัวนี้มีการค้นพบในประเทศไทยมีชื่อว่าไทซอรัสจงรักมณีอิครับ
แล้วตอนนี้ยังยังมีอยู่ไหมคะ
ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วพร้อมกับไดโนเสาร์ครับน้องคิรินคิดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหรือกินพืชครับ
กินพืชครับ
เก่งมากเลยตัวนี้คือซอโรโพโดมอฟนะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่เป็นญาติสนิทกับอีสานโนซอรัสซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชอีกสายพันธุ์หนึ่งในกลุ่มที่เรียกว่าซอโรพอดหรือไดโนเสาร์คอยาวเป็นไดโนเสาร์คอยาวที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งในโลกเลยครับซึ่งค้นพบที่ภาคอีสานของประเทศไทย ครับน้องคิรินอันนี้จะเป็นโซนของไดโนเสาร์ที่อยู่ในยุคจูราสสิกนะครับซึ่งไดโนเสาร์ทั้งสามชนิดนี้ค้นพบที่ภูน้อยในประเทศไทยครับไดโนเสาร์ที่เราเห็นนะครับมีตัวข้างหน้านี่คือมินิโมเคอร์เซอร์ครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็ก และตัวที่ล่ามันอยู่คือไทแรนโนซอรอยด์เห็นลักษณะหงอนบนหัวของเขาใช่ไหมครับไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นนักล่า แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือเขาเป็นบรรพบุรุษของ ทีเร็กซ์ เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอะไรครับน้องคิริน
จระเข้ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้คือจระเข้โบราณของไทย รู้ไหมครับว่าเขาชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ตัวนี้คือชาละวันไทแลนดิลัสครับ ซึ่งเป็นจระเข้โบราณที่มีชื่อจากตำนานไกรทองของประเทศไทยครับ ในห้องนี้นะครับน้องคิรินจะเป็นห้องของไดโนเสาร์ที่อยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้นในหมวดหินเสาขัวเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเลย
แล้วตอนนี้มีประเทศไหนที่ยังมีไดโนเสาร์อยู่ไหมครับ
จริงๆไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมด ไดโนเสาร์บางกลุ่มยังมีการดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือนกครับ จริงๆแล้วนกเองก็เป็นไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งที่รอดจากการสูญพันธุ์และอยู่มาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเวลาน้องคิรินกินไก่ น้องคิรินก็กำลังกินไดโนเสาร์อยู่เช่นเดียวกันครับไดโนเสาร์ตัวแรกนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือภูยังเวเนเตอร์ เป็นไดโนเสาร์นักล่าในกลุ่มที่เรียกว่าเมกาแรปเตอร่าครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้คือหนึ่งในสุดยอดนักล่าแห่งหมวดหินเสาขัว นั่นคือสยามโมไทรันนัสครับ
สยามโมไทรันนัส เป็นไดโนเสาร์นักล่าพบที่โคราชและภาคอีสานของไทยค่ะ
น้องคิรินดูฟันของมันสิ มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่มาก
ยี่คงเจ็บจัง
<laughs> ฟันมันคมใช่ไหมครับ
ที่นี่มีฟอสซิลของจริงให้ชมหลายชิ้น เช่น กระดูก ฟัน และรอยเท้าค่ะ
อ่าอันนี้คือเป็นการจำลองครับว่านักบรรพชีวินวิทยาทำงานยังไง เราพบกระดูกใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบว่ากระดูกชิ้นไหนเป็นกระดูกส่วนไหนของมันครับ แล้วเราก็ค่อยนำมาต่อขึ้นมาเป็นลักษณะโครงกระดูกครับครับ หลังจากที่ไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นกสูญพันธุ์ไปนะครับ ก็จะมีสัตว์อื่นที่มาแทนที่บนโลกของเรา นั่นก็คือพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นแพคคีแพนเทอร่าครับ เป็นสัตว์ตระกูลเสือขนาดใหญ่ที่เคยมีในประเทศไทย
ตัวไหนอะครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนู้นจะเป็นมาไคโลดอน เป็นเสือเขี้ยวดาบ ประเทศไทยของเราก็มีการพบเสือเขี้ยวดาบด้วย
ตัวนี้เหรอ
ใช่ ตัวนี้เลย ตัวด้านไหนเนาะ ตัวนี้คือกอมโฟทีเลียม เป็นช้างโบราณที่มีสี่งาเลย ซึ่งเป็นช้างที่เคยมีการค้นพบในประเทศไทยเช่นเดียวกันใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็มีของฝากให้เลือกซื้อมากมายครับ ตั้งแต่ที่เป็นกางเกงช้างไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็มีเป็นพวกเสื้อ gift shop ต่างๆ ก็จะมีเป็นพวกโปสการ์ดนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องรูปไดโนเสาร์จตุคามไดโนเสาร์ด้วยครับ คิรินครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เออ ก็สนุกมากเลยค่ะเพราะได้เจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆทุกตัวเลย ถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่บ้าง ที่นี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ที่นี่เรียกว่าท่าพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณท่าช้างวังหลวงครับ สามารถมาเที่ยวชมได้ครับ โดยนิทรรศการนี้จะเปิดเป็นเวลา สี่ เดือนนะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไว้กลับมาพบกับคิรินใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ครับ
ปีเกียหนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.